สวัสดีครับมื้อนี้ กอบควายงามร้อยเอ็ดมีควายมาเปิดหน้าคอกนะครับงามๆสวยๆนะครับพี่น้องสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบหนึ่งเส้นนะครับท้องกับพอเก่าเจริญนะครับสามเดือนนะครับ รับประกันท้องรับประกันตำหนินะครับ นี่ครับมาเบิงเหลี่ยมตัวครับพี่น้องบัดนี้ มีอัตลักษณ์ควายไทยมาชัดเจนนะครับพี่น้องเนาะ เบิงตานะครับพี่น้องมีตาแต้มนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเอิกหน้าออกเผาไงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งครับสนใจสนใจก็ติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด สาม สอง ห้า เก้า สาม สาม สอง เจ็ดนะครับ ลำตัวอ่างลึกดีนะครับเงาหางไงเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องกอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับ งามดีแม่พี่น้องครับพี่นี่ นี่ครับพี่น้องที่เด็ดคือ สามกิโลเลยนะครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเอิกหน้าบอกเผาไงครับ เบื้องเยี่ยมตัวชัดครับพี่น้องมาเลย โอ้งามดีครับพี่น้องไผกำลังหาควายไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ อ่างไงลึกครับรับประกันทองนะครับสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับ ฟังเบอร์โทรชัดเจนนะครับศูนย์ แปด สาม สอง ห้า เก้า สาม สาม สอง เจ็ดนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยครับพี่น้องช่องกอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับ นี่แหละครับควายงามอีหลีครับควายครับ ราคาเปิดหลังไม่นะครับราคา